ตามกันมาที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีคนที่สามารถซ่อมได้ทุกอย่างอะถ้าเจอแบบนี้เนี่ยแหวกก็ต้องไปพิสูจน์
พี่ต้อมครับพี่ต้อมผมมีของมาให้ซ่อมอย่างนี้ไม่ได้ซ่อมครับผมรับแต่ซ่อมโอ่งโบราณครับอายุเป็น100 ปีลักษณะนี้ครับ ตายแล้วซ่อมไม่ได้เหรอเนี่ยซ่อมไม่ได้โอ้ครับครับโอ้
ไม่ตายอุตริพาเมียมาซ่อม ใครที่ไหนก็ซ่อมไม่ได้หรอกค่ะคุณพี่เพราะพี่ต้อมคนนี้เนี่ยเขาซ่อมแต่ของเก่าโบราณอายุ100 ปีอัพเท่านั้นจนใครต่อใครรู้จักพี่ต้อมว่าเป็นนักปลุกอดีตค่ะ
ของที่ซ่อมก็มีพวกโอ่งโบราณฮะอ่างบัวเบญจรงค์ลายคามกังใสนาฬิกาตะเกียงลานตะเกียงเจ้าพายุเป็นของโบราณแทบทุกชนิดนะฮะถ้าเราพอทำให้กับลูกค้าได้เราก็จะทำให้ผมจบช่างศิลป์มาก็อยากจะทำงานตรงนี้ได้ก็เราลองทำดูลักษณะของของโบราณพวกนี้มันอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ก็อยากจะทำให้เขากลับคืนมาในสภาพเดิมใช้งานได้ปกติเหมือนอย่างสมัยก่อน100 กว่าปีก่อน ก็เลยคิดค้นที่จะทำตรงนี้ขึ้นมาครับ
พี่ต้อมทำอาชีพนี้มากว่า 20 ปีแล้วนะคะ วิธีการซ่อมแต่ละชิ้นแต่ละอย่างก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นพี่แกก็จะต้องศึกษาอายุความเป็นมาลวดลายและก็ดูอาการของความชำรุดเพื่อหาวัสดุในการซ่อมให้ดีที่สุด อย่างเช่นโอ่งเขียวไข่กาใบนี้
โอ่งเขียวเหกาเข้ามา100 กว่าปีก่อนราชบุรีจะทำโอ่งได้ครับและบางทีมันมีรูเล็กๆเนี่ยมันก็จะไหลออกมามันก็ขึ้นเป็นกรดเกลือขาวลักษณะเนี้ยฮะอย่างนี้เราก็ต้องขัดออกให้ลูกค้าเหมือนกัน คืองานเสร็จออกไปแล้วต้องฟิตแล้วงานดูดีแล้วเนียนลูกค้าบางรายเนี่ยเข้าใจว่าเอาสีเขียวมาก็ทาทาก็จบกันสีเขียวไข่กาเนี่ยเกิดจากการผสมสีถึงเกือบ10 สีเพราะฉะนั้นเราจะต้องผสมผสานให้เนื้อออกมาได้เหมือนเขาก่อนเราถึงจะทำเขาได้ครับ
หรือแม้แต่การซ่อมสีให้ดูเก่าเหมือนของเดิมก็ต้องมีเทคนิค นั่นก็คือใช้แปรงสีฟันจุ่มสีแล้วก็ดีดแบบนี้ ก็จะทำให้ได้สีเป็นจุดๆ ดูเหมือนของเดิมไม่ผิดเพี้ยน อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคเฉพาะตัวจริงๆค่ะ ส่วนของที่ต้องระมัดระวังมากในการซ่อมอย่างเครื่องเบญจรงค์พี่แกก็รับซ่อมด้วย
อันนี้เป็นเครื่องมันจะลงนะฮะเขาจะเรียกว่ากุหลาบน้ำทองงานอยุธยาหรือรัตนโกสินทร์ที่มีน้ำทองราคาจะค่อนข้างสูงใบนี้เกือบ 20,000 ครับวินหายไปแล้วก็จะเติมเนื้อสร้างเนื้อขึ้นมาให้เขา ถ้าเราจะทำเนี่ยเราระมัดระวังให้มากคือ ตอนทำต้องมีฟูกรองด้านล่างตลอดโอกาสหลุดมือมีนะครับการแต่งรอยป้อมเนี่ย ต้องให้ลายลอกให้น้อยที่สุดใบนี้เรียกว่าปั้นชายันตีนะฮะอยากปั้นใบนี้นี่หูนะฮะ หักทุกอย่างทุกจุดต้อง safe หมดเลยฮะต้องระวังให้มากเพราะเนื้อตัวนี้เป็น100 ปีเนื้อมันจะกรอบมันจะเก่ามากเวลาเราจะซ่อมเราก็ต้องจุดตรงนี้ทำตรงนี้ก็คือต้อง safe หมดเอานวมอะไรวางหมดแล้วยาใส่แหวน โอกาสเคาะมันโดนมันมีไงฮะ เนี่ยช่างซ่อมต้องระวังตรงนี้ด้วยครับ
ระยะเวลาในการซ่อมแต่ละอย่างก็แตกต่างกันไป บางชิ้นก็แค่2-3 วัน แต่บางชิ้นก็เป็นเดือนค่ะ ส่วนค่าซ่อมนั้นก็ดูอาการว่ามากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็ตกอยู่ที่ต่ำสุดก็500 บาท จนถึง 3,000 บาทต่อชิ้นงาน
ไม่ทราบเท่าไหร่ครับพี่แต่แพ้เนี่ยครับแพ้เดียว
อันนี้ก็อยู่ประมาณ500ครับ
500 บาทสวยครับพอใจครับคุ้มครับเพราะว่าถ้าเกิดใบนี้ก็มีราคาเหยียบหมื่นนะครับ
ผมว่าฝีมือแกก็ดีนะใช้ได้ มันละเอียดใช้เวลาก็ไม่นาน นัดก็คือ ลูกค้านัดวันไหนก็วันนั้นนะครับ
การที่เรา ปลุกอดีตของมันขึ้นมาเนี่ยลูกค้าเห็นแล้วยิ้มโอเคผมดีใจผมสบายใจลูกค้าเห็นแล้วโอ้โหทำได้ยังไงกลับมาถามผมว่าทำได้ยังไงหรือว่าไม่น่าทำได้เลยไอ้อย่างเงี้ยจะทิ้งอยู่แล้วเอามาลองทำดูโอ้โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอผมดีใจผมภูมิใจกับงานตรงนี้
เก่งมาก คุณพี่เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งจริงๆคุณพี่ค่ะ
ลูกเขาที่บอกลูกค้าเห็นแล้วยิ้มเอาว่าคนที่ยิ้มไม่แพ้กันก็เขา
เอาแหละใช่มันภูมิใจนะที่ฉันชอบพี่ทำต่อไปแล้วใครที่อยากจะมีอาชีพอะไรแบบนี้เราขอเป็นกำลังใจให้สุดชีวิตเลยทำต่อไปเพราะอะไรรู้ไหมถ้าไม่มีเหมือนคนเหมือนพี่เขาเนี่ยทุกวันนี้คนก็มาเป็นดารานักร้องหมด
อยากให้อนุรักษ์ไว้อย่างที่เจ๊หนุ่มแหม่มบอกแล้วก็สอนลูกเมียเขาเลยเขาสอนลูกสอนเมียเขา
ถ่ายทอด
ส่วนชาวคณะเองก็บอกว่าจะสูญหายเลยโทรมาบอกรายการเราว่าพี่คะช่วยไปดูหน่อยจะได้ให้แบบบันทึกเอาไว้เราก็ยินดีค่ะมีอะไรก็แนะนำมาอย่างเงี้ยนะคะ
แต่พี่เขามีกฎเหล็กคุณผู้ชมขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยอยากให้พี่เขาต้มแล้วไปยกพี่เขามาต้มไม่ได้
ทำไม
ต้องยกของไปให้พี่เขา มีโรงแรมแห่งหนึ่งมีอ่างบัวใหญ่มากเลยบอกว่าเอาอย่างนี้พี่มาซ่อมให้หน่อยมาแล้วเดี๋ยวเปิดห้อง VIP เลยโอ้ให้เตรียมมายังร้อเลยพี่นอนแล้วตื่นมาพี่ซ่อมพี่นอนบอกโอ้พอไปไม่ได้พี่เอาอ่างมาอ่างมันใหญ่นะเขาบอกเครื่องมือผมใหญ่กว่า
ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ปัญหาในเรื่องเครื่องมือ
ว่าจริงๆเครื่องมือพี่เขาคงมีหลายอย่างแหละซ่อมทีนึงคงไม่ได้ใช้แค่อย่างเดียวแล้วไปง่ายๆสะดวกอะเนาะ